บานประตูหน้า 70 เพราะหน้า 80 นี่มันใหญ่โพด หน้า 70 คิดว่าสิเอาลายมีหน้าต่างมันบ่มี นั่นแหละ
หลุดมือนี่เรียบร้อยเลย
เอาสะโครกแบบมัน แบบย่อนั่งแบบฐานเนาะ แล้วเฮาจะบ่ต้องเฮ็ดฐาน ใช้หวดออกมาใส่รถแหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ย สีขาวบ่ สีแดงเลย สีม่วง เอาละ ตักน้ำใส่รถ ล้างก่อน เปลี่ยนภาพบรรยากาศก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะ อยู่กับแม่ค้าชาวขายริมทาง กับบ้าน ขึ้นมาจักหน่อยเนาะ บ้านแก้งจองนี่แหละพี่น้องเนาะ บ้านของทางบักหล้าน้องเอสเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ พบเจอกันคือเก่าคือเดิม กับช่องของทาง พ่อ น้องเปลล์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงเนาะพี่น้องเนาะ หากะมาแต่ไปซื้ออุปกรณ์ห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มีประตู แล้วกะบานพี่น้องเนาะ แล้วก็มีสะโครกนั่งนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าซื้อมาได้ระดับหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ เหลือแต่บานพับลูกกลอนเนาะ สิไปมอบไว้ก่อน และพอสร้างนี่ก็อยู่ในระหว่างดำเนินต่อเติมมื้อแรกพี่น้องเนาะ บ้านเฮือนซานของทางพ่อเราเนาะ พ่อน้องเอสนี่แหละพี่น้องเนาะ เอาเข้าไปเบิ่งทางแม่ค้านี่ก่อนพี่น้องเอ้ย มีหยังแน่นี่เนาะ บ่เชียงอยากได้อันมันพี่น้องเอ้ย มีบ่เนาะนี่เนาะ มันแก้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันซื้อแล้วก็จังสิเอาเครื่องของอุปกรณ์ห้องน้ำไปมอบให้เราเนาะ ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีหลายๆเด้อเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยเฮาพี่น้องเนาะ เป็นได้ชดช่วยห้องน้ำห้องในเพื่อให้ความสะดวกสบายเนาะ ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางแม่และภายในครอบครัวหลายๆเด้อเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะ สาธุเนาะ เอา เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปเบิ่งแม่ค้าชาวขายเฮานำกันก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะ จังสิเข้าไปมอบเครื่องของ เนาะ โอ้โทษพี่น้อย ถือว่าเพิ่นห้อยไว้แบบนี้นี่ ไคกว่าวางไว้พื้นอยู่พี่น้องเนาะ ถ้าวางไว้พื้นนี่ มันติดขี้ฝุ่นได้พี่น้องเนาะ ห้อยไว้แบบนี้นี่คืออยู่ แล้วก็มันก็เป็นมุมมองที่เครื่องของนี่มันหลาย มีหยังแน่เอ้ย
มีหน่อไม้ดิ
หน่อไม้ อ๋อหน่อไม้นี่คักอยู่เด้เนาะต้ม
ถุง10
ถุง 10,000
แม่นแหละ
ไม่ใช่สะนี่เขาอยากได้ตัวนี้
ได้
นี่ มันยังนี่นะ
นี่คอย
ของไผสานี่นะ
คุณเจ้า
นี่บ่พระเจ้านี่บ่
แม่น
โอ้มันจะบ่ล่ะ ถุงเท่าไรนี่นะ
ถุง 20,000
ถุง 20,000
โดย
โอ้ธรรมดาเนาะ อันห่อนี่ได้ใส่มันยังอันนี้นะ
บนแหง
กินได้บ่นี่นะ
ได้แกงใส่ปลาใส่เขียด
เอ้าดูสิก็มีอันนี้เนาะ บ่เคยเห็นอันนี้เฮ็ดบดบ่นี่
บ่แม่น
เอาคิงเนาะ
แม่นคิง
เนาะพากันเฮ็ดนั่งยังนะชุ่มยังนะ
พิงไฟนะ
พิงไฟ โอ้ยเนาะว่าเป็นแต่อยากพิงน้ำแท้ อากาศหนาวเนาะ อันนี้มีขิงป้าขิงหยังน้ำอันนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะอันนี้เป็นในงา ดำอันนี้เนาะอันนี้งา ขาวตัวนี้เด้ หมักถั่ว ถุงราคาเท่าไรนี่นะ
ถุง20หมด
ถุง 20,000
โดย
เฮ้ย บัดเมื่อวันบ้านก่อนสิมาแบเอาอันนี้ได้สละ
ข้าวกำ
ข้าวกำ ถุง 50,000 อันนี้ขายซุมื้อบ่มีซุมื้อบ่แบบซี่นะ
แม่น
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย อันนี้ถามไว้ก่อนเด้อบัดมื้อเมื่อสิมาเอาอย่ามันอันนี้ เอาตัวนี้ก่อน เอามันนี่ก็ได้เอาซอย มันถุงหนึ่งเด้อ
โดย
มันถุงหนึ่ง หน่อไม้นี่น้ำถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่งบ่
เอาถุงหนึ่งเอาไปต้มจำแจ่วก่อน อันนี้บ้านยังอันนี้นะ
บ้านกะลุ
เอาบริเวณบ้านแกงจองบ่
แม่น
บ้านกระรุบ เอามันขึ้นไปนี่มีหมู่บ้านบ่ขึ้นไปเทิงนี่ โอ้โหมาอีกแล้วเนาะแม่ค้า โอ้โหขายยังนี่เนาะ มันตัวแห่บ่ เอาโอเคเนาะเดี๋ยวอันเป็นเบิดเท่าไรก็ละ
พอดีสาว
20
โดยสาว
ของเจ้าบ่นั่นน่ะ
แม่น
ให้ซอยบ่เจ้ากะ
แม่น
<laughs> โอเคเนาะ20เป็น 50,000 เนาะ
โดย
เอาแป๊บหนึ่งเด้อยังก็ สุกแล้วบ่ ข้าวกล้ามสุกแล้วบ่ <laughs> เอาแป๊บหนึ่งพี่น้อง เอา เนาะเอาแบ่งกันเด้อชุมเจ้าเด้อ
โดย
หารกันเองเด้อ โอ้มันแก้วเนาะอันนี้
ขอบใจเด้อ
หนึ่งกับต้มนี่อะไรแซ่บนี่
นึ่งแซ่บ
หนึ่งบ่
โดย
คันมุกเอาได้ใช่
หมกกระแซบหมกแซบ
มุกกระแซ่บคือกัน
โดย
อ๋อโอเค
ขอบใจเด้อ
โดยเอาเนาะ นี่แหละพี่น้องเอาใบมุกกินตอนแรงก่อน แล้วก็หน่อไม้ต้มเนาะ
บ่ซื้อบ่เขากำบ่
เขากล้ามสุกแล้วบ่
เขากำได้บ่ซื้อบ่
สุกแล้วบ่
ยัง
คันบ่สุกนี่บ่เอาอะไรพี่น้อยเนาะ เอ้าเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้อยเนาะพุ่นละ เดินทางลงไปส่งให้เราก่อนให้ได้รักสถานีอยู่หั่นแหละเนาะไปพี่น้อย เอาเนาะขอแห้งเลยเด้ออ้ายเด้อ ใช้จะโรยแล้วบ่
เครื่องลง
อ๋อโอเคไปสะเนาะซอยกันตัวนี้ก่อนเฮา เครื่องของน้ำนี่แหละ ซื้อมาไว้ก่อนมันเครื่องมันครบอะไรใครในบ้านนี่เฮาก็ สิได้อันนี้ ผู้ใดเอาไปอิงไว้มองข้างอัน นั่นผู้ละ เฮาก็เห็นอันเจ้าจักอันนั้นมาบ่จักสปริงบ่
แม่นล่ะ
ของเจ้าบ่ ว่าอยากให้ตัดกกอันนี้ได้บ่
ตัดนะ
อันนี้นะกกมักศิลานี่ได้
ได้ ตัดให้ดอก
เนาะ
นั่นน่ะ
แป๊ด2 บาทนี่ก็แล้วแล้วเนาะ <laughs> เอา น้องเอ็ดเพิ่นไปนั่นพี่น้องเอ้ย ไปครับน้องลูกชายเพิ่นเนาะ
ใช่
ลูกชายออกอูใหม่ได้มื้อนี้ เป็นบานประตู อันนี้พี่น้อย บานประตูหน้า70เพราะหน้า80นี่มันใหญ่โพด หน้า70คิดว่าสิเอาลายมีหน้าต่างมันบ่มี อิงว่าใช้ไว้เฮือนนี่เป็นหยังบ่ ฮะ
ไว้ล้างก่อน
ไว้นี่บ่ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเขาว่าอิงไว้นี่เป็นหยังไง นี่ได้ปูนี่ได้
บอนนี่สิ
ฮะเพราะให้มันแล้วรถเสายังสิย่ออยู่
บอนเสา อ๋อ
เพราะว่ายังสิอันนั้นอยู่เด้
อันนี้เหรอ
จากอิงไว้นะเดี๋ยวนี้นะอิงไว้กุ๊กไม้นี่บ่ได้บ่
เอาลงเลยก็ได้
เนาะ แต่ว่าอย่าไปเหยียบได้ <laughs> ยันว่าเนาะ เต็งไว้ให้หน่อยเนาะ
ไปเหยียบมัน
ไปเอาก๊กนี่แล้วลง
นี่บ่
แอด2 บาทนี่
ไม่เปื้อน
เนาะ
เปื้อนด้วยอ้อยไม่เปื้อน
ไปเนาะ
ไม่เปื้อนเยอะ เมื่อนั่น
เดี๋ยวจะมีแหละเนาะ
หนักตึก
โอ้หนักเลย
โอ้โห
นั่นแหละ
หลุดมือนี่เรียบร้อยเลย
เอาสะโครกแบบมัน แบบย่อนั่งแบบทานเนาะ แล้วเขาจะบ่ต้องเฮ็ดทาน ฐานตัวนี้มันมีแหละง่าย นี่แหละเนาะ จะโรยบ้าง ไปจะกินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้ ว่าซื้อมาไว้นี่แหละพี่น้องยัน เฮาเชื่อจัดแจงทางเงินซ่านเนาะแน่ซื้อมาเลี้ยงไว้ได้แค่นี้ สร้างเพิ่นเฮ็ดตัวนี้พอได้อันนี้ในจักหน่อยให้เพิ่นมาต่อตัวนี้เลย เนาะ เอา นี่แหละเลี้ยงไว้นี่แหละ70พี่น้องยาว2 เมตร เจ้าของเราบ่มีไผอยู่เลยนี่เนาะ พอน้องเอสเราอันนั้นบ่
บ่ฮู้คือกันจักไปทางใด
หากับข้าวกับน้ำให้สร้างบ่
ได้อยู่ในพู้นอยู่ในพู้น
โอ้เพิ่นอยู่เราหากับข้าวให้สร้าง เนาะ เอาซะเนาะเดี๋ยวไปซ่องเบิ่งทางสร้างก่อนเพิ่นได้หยังอยู่หยังกินเนาะพี่น้องเอ้ย พูดแล้วไปเบิ่งกระตูบแล้วก่อนเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ สำหรับทางบ้านเฮือนซ่านนี่ก็ น่าจะนั่นแหละเนาะ เดินข่าวเดินหยังอันนั้นเลยใกล้ละ โอ้ไผหมดบ่ได้นี่พี่น้องเนาะ จุไผอยู่ล่ะ จุไผหาพื้นมาให้น้าบ่าวอีกนี่ไป ต้มมันก่อน นี่ มีไผอยู่บ่ หาพื้นมาจุอีกอยู่ นี่หน่อไม้มื้อเช้านี่
บัวละไอ้โลยเนี่ยเจอไอ้โลยบัว เออ ฮะ
หาพื้นมาละ
อันนี้อยู่
น้องแขวใหญ่เนาะเพิ่นห้องนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาซุ่มๆละ หาพื้นมาจุนะเฮาสิเอาอันนี้มาหนึ่งนี่ พอดีกิน พื้นพุ่นละมาจุหลายๆแล้ว
อะไรแกบักนี่ ไอ้ตะงานบ่
เอาไม้อันบ่เสียงซื้อมื้อเช้านี่แหละนี่ ซื้อน้ำยายมื้อเช้านี่ เทเอาโอ้ใส่ลูก เอาใส่เอาใส่ ชุละลายรถเอาออกก้อนก็ได้เคียงไง นึ่งเอาเด้อล่ะเด้อ มีอยู่บ่มุย อันนี้นี่
นึ่งเอาหรือต้ม
นึ่งเอาดีกว่ามันจังแซ่บ เอาอันกระมังมาไปมาล้างน้ำได้อันเดี๋ยวหน่อไม้นี่จังอันนั้นก็ได้
กระดอโอเคป่ะ อันนั้นเอ้าบ่เหลือนั่นน่ะกระดาษนั่นเข้า อ่ะปอกนะจะนอนตัด
โอ้ย
น่ะไปเอาหลัง
โอ้ย
ค่อยนะ
เอาไอ้รวดก็ได้ ไอ้รวดสิ ไอ้ยาคอยปองอย่าเด้อ
บักหน่อยจะมุด
Apa cakap?
อันlagi lah lagi. Ada ala nai.
Makan.
Bang nai.
ก็อัน
เอาแล้วนะอีกินมันทำไม
วางอัน
จ้าแล้วก็
กินอยู่ละยังกินข้าวอยู่ มีแต่ว่าตัวนี้แหละ นึ่งเอาเด้อ
โดย
นึ่งแล้วก็แบ่งกันกินนี่แหละกับหน่อไม้แล้วเจ้าจุ่มจังยังต้ม ต้มใส่หม้อนึ่งนั่นแหละ
เรียวอย่าเรียว
ใช่พี่น้อง ใช่ละ ชื่อนี่ได้ก่อนเจ้านะ
ชื่อเวียง
ฮะ
ชื่อเวียง
ชื่อเวียง
โดย
เวียงหยัง
เรื่องจบ
เวียงรถจก <laughs> ไม่ยังคืออายแท้ ฮะเพื่อนเจ้าอยู่ใช้น่ะอยู่โซนไหน ขึ้นไปตั้งเฮือนแม่ห้างม่อนบ่
โดย
หากมาอันนี้พี่น้องกินแล้วบ่ข้าวเจ้าแล้ว
กินแล้ว
ได้ยังกินน่ะ
กินแล้วไหม
กินหน่อไม้
โดย
คือว่าบอดี้ขึ้นไปหาเฮือนเจ้าเทื่อหนึงไงเนาะ
ไปทำรถไป
นี่เด้อนี่ล่างนี่ก็ได้กินน้ำกันนี่เด้อเฮาเด้ออ่ะจับกล้องให้บ่เสียงนี่ มาพี่น้องเอ้ย อ่ะ อันนี้หม้อหนึ่ง หนึ่งเอานี่มันสิเปื่อยบ่พอนี่นะ
โดยเปื่อยอยู่
ฮะ
โดย
เปื่อยอยู่ดอกเนาะ มันสี โอ้สีนี่ซ้ำแซ่บเด้นี่หายากเด้นี่สีนี่สีม่วงนี่ ถุงละ20,000เลยนี่พี่น้อง เอ้ยเนาะ ใช้หวดเอามาใส่รถแหละ นี่แหละพี่น้องเอ้ย สีขาวบ่ สีแดงเลยสีม่วง เอาละตั้งน้ำใส่รถล่างก่อน เอาไป น้องท่านมาอยู่โนเอ็ดเนาะ
โดย
โอ้เดี๋ยวเอาโอเคละ จูไผ่หนึ่งมันนี่แหละ
นี่กล้วยสุก
ฮะ
กระเป๋ากล้วย
ใช่นะ สั่งว่าแทะมันกล้วยนี่
กล้วย
อยู่ในโรงเหยียบพอแห้งได้นี่โอ้ยเอามาวางไว้นี่รถไปในกระเป๋ามันบ่เบิดได้ฮะ เอา นี่วางไว้รถนี่พยากก็กิน ไม่กระสอบมันร่วมบ่เบิดได้เน่าสิซื้อได้ อันกล้วยอันอยู่แจอยู่นี่บ่
โดยกล้วยนั่นน่ะ
เอากินเนาะ เอาล่างละ ล่างคักแล้วก็ กินเฮา
เจาะยางที่ย้อยเจาะยางย้อยเนี่ย
สีหยังตัวนี้ สีขาวบ่
โดย
โอ้สีขาวเนาะ สีขาวกับสีม่วง
จูตรุ
11
อืม
จะละในมันไม่ได้กบาล
รูดเบี้ยเรียว
ใส่มุยเนาะโอเคนั่นแหละเนาะ หนึ่งไว้นะกินน้ำเนี่ยมันลายอยู่แบ่งกันกิน ไหลแล้วบ่น้ำไหลแล้วบ่ คือบ่เปิดใส่กระถางไว้รถ เปิดไว้รถพอน้ำมันไหลนี่ เปิดไว้หลายๆรถ น้ำบ่ค่อยแห้งเนาะ
หน่อย
พี่น้องเอ้ย <laughs>
เหยียบปะ
ไม่ไปใช้มาลูกมาจับนี่ให้ไปเชียงในแป๊บนึง กินแม่กล้วย ฮะ
บ่อยาก
บ่อยาก เอาไปยังคือบ่อยาก บ่อยากกล้วยบ่
โดย
โอ้ยกินกล้วยได้ เสียงดีได้
มันยังบ่หิว
ยังบ่หิว
ดี
<laughs> มันยังบ่หิวเป็นได้คือบ่หิว
บ่หิว
ท้อง มันแน่นบ่
ยังบ่อยากเกิน
ยังบ่อยากยังบ่หิว <laughs> เอ้ยเนาะ เนาะ ล่างมันแงะได้มันมีขี้ดิน
ไอ้กระเจือแดง
เอออ่ะ
บ่ครับ
ฮะ
มันมีขี้ดินอยู่เนาะ
เรื่องกันฮะ
ได้
อันนี้ตรงกองออก มา
ลูกด้าน
นี่กัน
เอาน้ำไปอีกละ ต้องจิต
เจอโต๊ะที่ไหน
ตักใส่ตัวนี้ก็ได้นี่ใส่ดิ ล้างขี้ดินออก บ่ล้างออกบ่ว่าหนึ่งสุกแล้วมันย่ำล้างกวบเลย มันสิปานกรอบนอกนุ่มในอีกแล้ว
ไอ้กันนั้นชื่อตำรัก
เนาะ เอาเนี่ย หนึ่งมันพี่น้องพอได้ บ่ายกับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้แซ่บเลยนี่ คอยเด้อพี่น้องเอ้ยคอยมาคอยไป ตัวนี้ก็เอาต้มเด้อแม่เด้อ เอาต้มไว้อีกเนาะ เดี๋ยวนี้จะไปกินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวกับทีมงานก่อน
สอน สอน
ไอ้ กี้จะเจาะไอ้ตึง
เด้อ
บักมันเจาะ
ล็อกเลย
ล็อก
ได้ได้
เจาะต้องล็อกนะกระจีนะล็อกเลย
อ่ะ
กันในกี
ล้างละลายน้ำบัดนี้เนาะ
นี่เจาะต้องล็อกนะ
ได้แล้วบ่
ในจ่าไม่ได้อันน่ะ มือก็ดักนะอัน ป่ะนั่นนะ
ผ้าบ่
มันบ่เละบ่แม่คือผ้าแต่มันบ่สุกบ่
เออ ก็บ่สุกด้วย
มันจี๊ดมันจี๊ด
เพราะว่าบ่ผ้าอะเอาใส่ปลารสใส่ตัวลุ่มพุเอาตัวใหญ่ลงลุ่มพุ ผ้ามันเละเลย
ก็ดอกอย่าง คุณเวทบัวเดือน
ก็นั่นกินอาจารย์
นะ
อันอาจารย์อ่ะ
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเชียงจะไปนั่งกินข้าวกับผู้ใดทีมงานผู้ใด จะนอนก็กินข้าวเที่ยงบ่าย 3 โมงเลย เอาอะไรใส่กันจุบาดนี่
จากกระพือนั่น
พักได้ไปหน่อยสีม่วงนะ เอาตัวใหญ่หันลงก่อน ตัวน้อยเอาไว้เถอะ เอาเนาะกินมุกมันน้ำกันมานี่พี่น้องเอ้ย โอเคละ ทางสร้างเขากินข้าวเนาะ โอ้เพิ่นมากินข้าวอยู่ในเฮือนเนาะสร้างนี่ โอ้ มากินแบบข้าวในลึกลับเนาะ
ได้นะลูก
เออเอาที่ไหน
อ้าวข้างดอดหลาย โอเคนั่นแหละหาแนวผ่ามาปิดไว้บัดนี้ มันสุกเลยก็กินเขา เอาหาแนวปิดไว้เนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งน้ำกันหน่อไม้กาต้มไว้นี่แหละ เนาะเอาเรื่องของน้ำของในเขานี่ มื้อนี้น่าจะบ่มีการคืบหน้าพี่น้องเนาะน่าจะเป็นมื้ออื่นเพราะว่าให้สร้างเพิ่น จับเวียกตัวนี้ก่อนเนาะจักเล็กจักน้อยพอให้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างก่อนห้องน้ำเฮานี่มื้ออื่นพุ่นบ่อ้าย มื้ออื่นจังว่ากันบ่
น้ำบ่
ห้องน้ำนี่
บางวัน
หรือว่ามื้อนี้เฮ็ดตัวนี้ก่อนเนาะ
โดย ที่กูบามัน ก็ได้แล้วชาวแปลนผ่าน
อ๋อโอเค
กับเครื่องเฮ็ดหลังคามันนั่น
อย่างน้อยก็ให้ขึ้นตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่นแหละ
เอาจังซั่นกับมื้ออื่นจังต่อก็ได้ห้องน้ำเนาะ
แม่น
พอดีรอทางดินบล็อกดินหยังมาอีกเทื่อนึง มื้อนี้ก็ได้เครื่องระดับหนึงแล้ว พอดีเราจับใส่เฮ็ดเฮือนตัวนี้ให้มันได้ระดับหนึงก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาเด้อกล้วยให้กินเด้อ เอาแม่ใส่ลูก บ่กินบ่ <laughs> เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ติดตามเบิ่งน้ำกันอีกเนาะนี่ก็มามอบ อุปกรณ์ห้องน้ำพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง บินน้ำกันก่อนเนาะ ซื้อมาเบิดเท่าไรพี่น้องเอ้ยโอ้ราคานี่ โหดได้พี่น้องเอ้ย ครบบานประตูหน้าต่างนี่บ่คือกันกับเขตบ้านเฮา ราคาสูงเนาะ เบิ่งก่อน บินแรกเนาะพี่น้องเนาะ 590,000 กีบ อันนี้ทอ PVC ของงอเนาะทอ PVC นี่2 เมตรของงอตัวหนึ่ง ตัวโคกนั่งย่อนะ440,000 กีบเนาะ590,000มาบินที่สองบัดนี้ บานประตูเนาะบงกบ ห้องน้ำมีแล้วพี่น้องเอ้ย ป้อบงกบพี่น้องเอ้ย350,000 กีบ บาน550,000โอ้บานเดียว แพงพี่น้องเนาะห้านใดก็คือกันถามมาเบิดเลย เอาตามนั้นแหละพี่น้องเนาะรายละเอียดรายจ่าย รายออกเนาะเดี๋ยวทางหมู่เชียงกับจีอ่านให้แจ้งให้พี่ให้น้องน้ำกันนี่แหละเนี่ยพี่น้องเนาะ เบิดไปก็ รวมยอดเนาะตัวนี้ก็900,000ตัวนี้ก็500,000พอดี 140,000พอดีรวมเบิดกับประมาณ1,500,000เนาะพี่น้องเนาะสองบินนี่ เบิดไป 2,000 กว่าบาท นี่แหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเงินของทางเมใจดี ที่เพิ่นได้ฝากมาสมทบมาเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ จำนวน 5,000 และก็เพิ่มเติมมาอีกก็ทางเมเพิ่นฝากมาให้ทางค่าสร้างนำนี่แหละพี่น้องเนาะ ถือว่าอยู่ในระหว่างรอดำเนินการบัดนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวทาง พ่อ น้องเปลล์หากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวพบพ่อกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ ลาพี่และน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงคือเก่าคือเดิมเนาะอากาศลมหนาว อยู่ที่เมืองเซโปนอากาศเย็นแบบเย็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ พี่น้องเนาะเอาพบพ่อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ